วิธีรวบรัดในการปฏิบัติพระกรรมฐาน คำสอนของพระสุปฏิปันโน พระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี วิธีรวบรัดในการปฏิบัติพระกรรมฐาน จงอย่าสนใจกับจริยาของบุคคลอื่น ให้ทรงพรหมวิหารสี่ มีอิทธิบาทสี่ หลวงพ่อเคยเทศน์ที่บ้านสายลม เมื่อวันที่ 10 มิถุนายน พุทธศักราช 2534 ว่า ถ้าไม่มีอิทธิบาทสี่ ปฏิบัติอีกโกฏปีก็เอาดีไม่ได้ อิทธิบาทสี่ได้แก่ ฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา มีศีลเป็นปกติ คนที่เขามีศีลน่ะ เขาไม่สร้างความยุ่งยากให้กับบุคคลอื่น เพราะว่าเขามองหาความเลวของตัวเป็นสำคัญ ถ้าจิตของเราดี มันก็ไม่ยุ่ง กายก็ดี วาจาก็ดี ถ้าจิตของเราเลวลง วาจาก็เลว กายก็เลว ทีนี้ทุกคนจงสำนึกตัวไว้ อย่าให้มีอะไรเกิดขึ้นเป็นการผิดระเบียบตามพระพุทธศาสนา และตามพระวินัย แล้วเราก็ควบคุมศีล ศีลของเรามีเท่าไหร่ ปฏิบัติให้ครบ ทำไว้ให้ครบ ธรรมะมีเท่าไหร่ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอน มีเท่าไหร่ ปฏิบัติให้ครบ อารมณ์สมถะมี40ปฏิบัติให้มันครบองค์ วิปัสสนาญาณมีเท่าไหร่ ปฏิบัติให้ครบ ถ้าพยายามคิดประพฤติอยู่อย่างนี้ มันก็ไม่มีเวลาไปยุ่งกับบุคคลอื่น ถ้าเราดีเสียแล้ว ก็ไม่สร้างความยุ่งยาก ความเดือดร้อนให้แก่บุคคลอื่น อันนี้อาการที่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่บุคคลอื่น อันนี้อาการที่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่บุคคลอื่น ก็ชื่อว่าไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ตนเอง เป็นอันว่าด้านสมาธิจิตของพระโสดาบัน นับไปให้ดีว่ามีอะไรบ้างว่า 1. พุทธานุสติ 2. ธัมมานุสติ 3. สังฆานุสติ 4. ศีลานุสติ 5. อุปสมานุสติ 6. มรณานุสติ ทีนี้การเจริญพระกรรมฐานพร้อมๆกัน เขาทำยังไง การที่จะเป็นพระโสดาบัน มีกฎบังคับว่า ถ้าอารมณ์จิตต่ำกว่าปฐมญาณจะเป็นพระโสดาบันไม่ได้ หรือว่าจะเป็นพระอริยะเจ้าไม่ได้ อย่างเลวที่สุด จิตต้องทรงอยู่ในปฐมญาณเป็นปกติ และอย่างดีที่สุด จิตก็จะทรงอยู่ในญาณสี่เป็นปกติ แต่ญาณที่สี่นี่ ปกติไม่ได้ ปกตินี้หมายถึง เวลาที่เราจะใช้ในยามปกติธรรมดา เราพูด เราคุย เราทำงาน จิตต้องอยู่ในปฐมญาณเป็นปกติ แล้วอารมณ์ปฐมญาณเป็นอย่างไร อารมณ์ปฐมญาณก็คือว่า เมื่อกิจการงานอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น สำหรับเรา อารมณ์นี้จะคุมอยู่ในอนุสติทั้งหกตลอดเวลา เราจะไม่ลืมพระพุทธเจ้า เราจะไม่ลืมพระธรรม เราจะไม่ลืมพระสงฆ์ เราจะไม่ลืมศีล เราจะไม่ลืมพระนิพพาน เราจะไม่ลืมนึกถึงความตาย นี่ถ้าทุกคนมีอารมณ์อย่างนี้ มันจะมีบ้างไหมที่จะสร้างความเดือดร้อนให้กับบุคคลอื่น จะไปยุ่งกับอาการของบุคคลอื่นไม่มี แต่ถ้าอารมณ์ของเราเลวทรามลงกว่า พระโสดาบันล่ะ ถ้าเป็นพระก็เลยเป็นพระเดรัจฉานไป ถ้าฆราวาสก็จัดว่าเป็นปุถุชนคนหนาแน่นไปด้วยกิเลส เป็นพาลชนคนโง่ หวังว่าต่อไปนี้ท่านทั้งหลาย คงจะไม่มีใครเลว มีแต่ความดี แล้วก็ทรงความดีทั้งหลายอย่างนี้ไว้ ความสำคัญมีอยู่อย่างเดียว คือ ทำจิตให้หมดจากกิเลส เป็นสมุจเฉทประหาร นี่ก็เป็นความต้องการขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเป็นความต้องการของหลวงพ่อด้วย สรุปความวิธีรวบรัดในการปฏิบัติพระกรรมฐาน เราต้องทรงพรหมวิหารสี่ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา มีอิทธิบาทสี่ ฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา ศีลของเรามีเท่าไหร่ ปฏิบัติให้ครบ อารมณ์สมถะมี40 ปฏิบัติให้ครบ วิปัสสนาญาณมีเท่าไหร่ ปฏิบัติให้ครบ จิตต้องทรงอยู่ในปฐมญาณสี่เป็นปกติ อารมณ์นี้จะคุมอยู่ในอนุสติทั้งหกตลอดเวลา เราจะไม่ลืมพระพุทธเจ้า เราจะไม่ลืมพระธรรม เราจะไม่ลืมพระสงฆ์ เราจะไม่ลืมศีล เราจะไม่ลืมพระนิพพาน เราจะไม่ลืมนึกถึงความตาย เรื่องเล่าชาวพุทธบทนี้ คัดลอกและตัดตอนมาจาก ทางสายเข้าสู่พระนิพพาน ตอนพระโสดาบัน ในหนังสือรวมคำสอนพระสุปฏิปันโน ขอขอบคุณที่รับฟัง